นักรบหญิงคนนี้ดูธรรมดาธรรมดาแต่ก็ดูดี แต่เธอไม่ใช่รสนิยมของข้าช่างมันก่อนแล้วกัน วันนี้ข้ามีเรื่องสำคัญที่ต้องทำ ดังนั้นข้าจะไม่เล่นกับเธอ หลบไป หลีกทางให้ข้า เจ้าไม่มีตาหรือไง ข้าเป็นนายน้อยและแม้แต่ปราสาทแห่งนี้ก็เป็นของข้า ขออภัยด้วยนี่เป็นคำสั่งของนายหญิงไม่อนุญาตให้ใครเข้ามาที่นี่ทั้งนั้น นายหญิงงั้นหรือข้าก็เป็นนายน้อย พวกแกไม่เห็นข้าอยู่ในสายตาใช่ไหม พวกแกคิดว่ามีกำลังคนอยู่ภายใต้คำสั่งของพวกแก10,000 คน ซึ่งมากกว่าข้า8,000 คน แล้วคิดจะมาเหิมเกริมกับข้างั้นหรือ ปราสาทแห่งนี้เป็นของครอบครัวของข้า ดินแดนใต้ฟ้าก็เป็นของข้า ถ้าพ่อของข้าไม่ช่วยพวกเจ้าและเลี้ยงดูพวกเจ้า พวกเจ้าคงจะตายไปนานแล้ว ถอยออกไปไม่งั้นอย่าหาว่าข้าไม่เตือน นายน้อยโซเชียลโปรดออกไปจากที่นี่ซะไม่เช่นนั้นอย่าหาว่าข้าไม่เตือน พวกแกบังคับให้ข้าทำแบบนี้เองนะ เฮ้อคิดจะหยุดข้างั้นหรือ ไม่ต้องแสดงความเมตตาจัดการเขาซะ ฮ่าฮ่าแสดงความเมตตางั้นหรือ ต้องให้ใครพูดกันแน่ ตายไปซะ ฮ่าฮ่าฮ่ามามามาสนุกกัน พวกเรามีคนไม่ถึง10 คน ข้าคิดว่าจะหยุดเจ้าสัตว์หลายนี้ไม่ได้แน่ แต่นายท่านหญิงบอกว่า ไม่ว่าใครก็ตามที่ไม่ได้รับอนุญาตห้ามเข้าไปในห้องเธอเด็ดขาด จัดการเขาซะ ฮึได้แค่นี้งั้นหรือ ขอบาดแผลแลกกับบาดแผลหน่อยจะได้ไหม เอ๊ะ นางบ้าแกกล้าทำร้ายข้าอย่างนั้นหรือ ตายไปซะเถอะพวกแก อ้า หัวหน้า ตอนนี้พวกแกยังกล้าจะหยุดข้าอีกงั้นหรือ โซเซียวถ้าเจ้าอยากจะผ่านไปก็ต้องข้ามศพข้าไปก่อน หากเจ้าอยากตายนะแล้วก็ข้าจะสนองให้ เอ๊ะ อ้อมือข้าใครกันที่กล้าทำร้ายข้า นะนี่ โชเยาเอ๋อ เกิดอะไรขึ้นกันแน่เธอควรจะอยู่ในห้องนี้เธอควรจะโดนทูตของข้าไปแล้วไม่ใช่หรือไงเป็นไปได้ยังไงกัน ดวลงั้นหรือเธอจะไปดวลกับจูหงเซ่จริงๆงั้นหรือแล้วมันจะเป็นไปได้ยังไงกับสภาพแบบนี้ ข้าไร้ความสามารถทำให้สัตว์ร้ายตัวนี้ทำร้ายน้องสาวทั้ง7 คน พาพวกเขาทั้งหมดไปรักษาซะ เธอไล่พวกนักรบหญิงออกไปงั้นหรือเธอไม่ได้เกรงกลัวในตัวของข้าเลยหรือไง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเธอกันแน่ โซเสี่ยวข้าเห็นว่าเจ้าเป็นน้องชายของข้าข้าจึงอดทนซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่ตอนนี้เจ้ากลับมาทำร้ายคนของข้าข้าจะไม่ละเว้นเจ้าในครั้งนี้ บ้าเอ้ยโชเยาเอ๋อรอข้าก่อนเถอะเมื่อเมืองเหยาโจวนี้เป็นของข้าวันหนึ่งเจ้าจะต้องมาร้องไห้แทบเท้าข้า น่ะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ หมอ หมออยู่ที่ไหนต้องรักษาข้าได้แน่ หมอ หมอ เอ๊ะ นี่นางไม่ใช่ผู้หญิงงั้นหรือ ไม่ ข้าไม่สามารถหยุดร่างกายของข้าได้ หมายเหตุเกิดจากทูปของโซเซียล อ่า นี่มันสุดยอดไปเลย หลังจากที่หัวหน้านักรบกลับมา นี่มันสุดยอดไปเลย ทุกคนตั้งแถว รับทราบ ชักดาบออกมาจับแนวตั้ง ย่า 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 นายหญิงเพื่อปกป้องเสียงของท่านพวกข้าจะทำให้ดีที่สุด